กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับสุขกายสบายใจ กับเรื่องราวของสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันค่ะ คนเราเกิดมานะคะ ก็จะมีทั้งเรื่องของการเกิด แก่ เจ็บ แล้วก็การตายเป็นธรรมดาค่ะ และการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นนั้นจะบรรเทาลงได้ ก็ต้องไปพบคุณหมอเพื่อที่จะให้ช่วยรักษาหรือว่าบรรเทาอาการให้ วันนี้นะคะดิฉันก็มีข้อแนะนำที่จะช่วยให้คุณผู้ชมเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปโรงพยาบาลมาฝากกันค่ะ เพื่อที่จะให้คุณหมอนั้นวินิจฉัยโรคของท่านได้ง่ายขึ้น ไปฟังกันเลยค่ะ
คุณผู้ชมครับ อาการเจ็บป่วยเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งซึ่งเราทุกคนเนี่ยจะต้องเจอนะครับ ก็เหมือนกับการเกิดแก่เจ็บตายที่เป็นของคู่กับมนุษย์ ทีนี้ถ้าเกิดว่าอาการเจ็บป่วยเนี่ย เมื่ออายุมากขึ้นนะครับ เราก็จะเจอกับปัญหานี้มากขึ้น และเมื่อเจ็บป่วยเกิดขึ้นแล้วเนี่ยคนทั่วไปก็มักจะเข้าใจผิดนะครับ คิดว่าเราฝากสุขภาพฝากชีวิตไว้กับคุณหมอ แล้วคุณหมอก็จะช่วยรักษาให้ได้ทุกอย่าง แต่จริงๆแล้ว ในความเป็นแพทย์นั้นเนี่ยการที่จะวินิจฉัยโรคได้ถูกต้องเนี่ยนะครับ ก็ต้องอาศัยประวัติการเจ็บป่วยของผู้ป่วยเนี่ยเป็นสำคัญ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมเมื่อเวลาจะไปหาหมอเนี่ยก็ต้องจำอาการป่วยของตัวเองให้ดีนะครับ เป็นต้นว่าเริ่มป่วยตั้งแต่เมื่อไหร่ อาการป่วยนั้นเริ่มต้นอย่างไรนะครับ ได้กินยาอะไรไปบ้าง กินยาแล้วอาการดีขึ้นหรือว่าแย่ลงอย่างไรนะครับ รวมทั้งการที่เราได้ไปหาหมอท่านแรกท่านที่สองแล้วเนี่ยคุณหมอเขาว่าเป็นอะไรนะครับ กินยาแล้วดีขึ้นหรือไม่ดีขึ้นยังไง ประวัติต่างๆเหล่านี้นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญครับ เมื่อคุณหมอได้ทราบประวัติแล้วก็จะนำไปสู่ของการตรวจร่างกายต่อไป เป็นต้นว่าอาจจะต้องเอ็กซเรย์มีการตรวจเลือด แต่ถ้าเกิดเป็นปัญหาสุขภาพจิต คุณหมอก็อาจจะให้ทำแบบทดสอบทางด้านจิตวิทยา เพื่อวิเคราะห์เจาะลึกลงไป แล้วเมื่อได้ข้อมูลต่างๆ เหล่านี้ คุณหมอก็ถึงจะให้การวินิจฉัยโรค แล้วก็บอกได้ในที่สุดนะครับว่าเราเนี่ยป่วยเป็นโรคอะไรนะครับ เกิดขึ้นจากอะไรแล้วก็จะต้องรักษากันอย่างไร ทีนี้เมื่อเราได้รับการรักษาจากคุณหมอไปแล้วเนี่ยบางครั้งนะครับไม่ใช่ว่าไปหาครั้งเดียวแล้วจะหายนะครับ อาจจะต้องไปหาอีกหลายครั้ง ทีนี้ก็จะมีผู้ป่วยบางรายเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ พอไปหาปุ๊บเอ๊ะ3 วันไปแล้วทำไมยังไม่หาย ก็เลยเปลี่ยนหมอครับไปหาคุณหมออีกท่านหนึ่งซึ่งแบบนี้เนี่ยก็จะไม่แนะนำนะครับ เพราะว่าการที่เราไปหาคุณหมออีกท่านหนึ่งก็เหมือนกับการที่เราไปเริ่มต้นใหม่ นะครับทำให้บางครั้งเนี่ยอาจจะต้องเสียเวลา นะครับไม่ได้หมายความว่าการที่ไปหาคุณหมอท่านแรกคุณหมอจะไม่เก่ง ข้อแนะนำนะครับสำหรับคุณผู้ชมก็คือว่าควรจะไปหาคุณหมอท่านเดิมนะครับไม่ว่าอาการยังไม่ดีขึ้นหรือว่าเราเกิดแพ้ยาอะไรก็ตามเพราะคุณหมอเนี่ยก็จะได้แก้ไขให้ได้ นะครับแล้วเมื่อเราบำบัดรักษาไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็ต้องทำการบ้านโดยการที่ ต้องมาพบกับคุณหมออีกเป็นระยะระยะซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยคุณหมอก็จะนัดนะครับจนกระทั่งอาการหายสนิทแล้วคุณหมอก็จะเลิกนัด ทีนี้ในส่วนของการรักษานั้นเนี่ยไม่ใช่เพียงแต่ยาอย่างเดียวนะครับคงต้องอาศัยการรักษาอื่นๆด้วยเป็นต้นว่าการออกกำลังกายก็ดีการรับประทานอาหารก็ดี เพราะว่าเราค้นพบแล้วว่าหลายโรคทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคติดเชื้อ หรือแม้แต่โรคมะเร็งก็ตามเนี่ย สาเหตุส่วนใหญ่เนี่ยเกิดจากพฤติกรรมการใช้ชีวิตของผู้ป่วยเองเป็นต้นว่าอาจจะกินอาหารผิดหรือว่าการที่ดำเนินชีวิตไม่ถูกต้องนะครับอาจจะทำงานหนักเกินไปซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็อยากจะแนะนำคุณผู้ชมนะครับว่าควรที่จะหมั่นสังเกตด้วยนะครับว่าเราเนี่ยใช้ชีวิตหรือดำเนินชีวิตที่ผิดปกติหรือเปล่าเพราะถ้าเราดำเนินชีวิตที่ผิดปกติปุ๊บเราก็ต้องปรับนะครับให้มาใช้ชีวิตได้อย่างถูกต้องมากขึ้น เพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าการที่เราจะดูแลอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของตัวเองเนี่ยนอกจากที่เราจะต้องสังเกตความเป็นไปของโรคของตัวเองแล้วการพบแพทย์อย่างสม่ำเสมอแล้วเนี่ยการศึกษาหาความรู้นะครับก็เป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับเนื่องจากว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนเนี่ยแตกต่างกันนะครับตั้งแต่นิสัยใจคอนะครับบางคนอาจจะชอบทานแบบนู้นแบบนี้หรือว่าการงานบางคนอาจจะทำงานไม่เป็นเวลาหรือบางคนอาจจะทำงานที่หนักหน่วงเกินไปเพราะฉะนั้นเราเองจะต้องศึกษาหาความรู้นะครับไม่ว่าจะเป็นจากหนังสือหนังหาหรือว่าการถามเพื่อนฝูงนะครับที่อาจจะป่วยโรคเดียวกันหรือแม้แต่ในปัจจุบันนี้การสืบค้นข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตก็ให้ข้อมูลของเราได้เยอะทีเดียวเมื่อเรามีความรู้แล้วนะครับเราก็หมั่นสังเกตรวมทั้งอาศัยคำแนะนำของแพทย์เนี่ยก็จะช่วยทำให้เราเนี่ยนะครับอาการเจ็บไข้ นี่ก็ทุเลาลงไปแล้วก็ไม่เป็นกลับขึ้นมาอีก อย่างไรก็ตามนะครับพูดถึงเรื่องสุขภาพร่างกายแล้วก็ ต้องนึกถึงสุขภาพทางด้านจิตใจไปด้วยนะครับในปัจจุบันนี้นะครับโรคทางจิตอาจจะเป็นโรคที่ สังเกตยากนิดนึงนะครับเพราะว่าไม่เหมือนกับทางร่างกายที่เวลาปวดหัวปวดท้องเนี่ยเราจะสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนแต่ถ้าเกิดเป็นโรคทางด้านจิตใจเนี่ยบางทีตัวเราเองเนี่ยอาจจะสังเกตไม่ได้ชัดเจนก็ต้องอาศัยจากคนรอบข้างนะครับเช่นเป็นต้นว่าเพื่อนฝูงก็ดีคนในครอบครัวอาจจะบอกเอ๊ะหมู่นี้ดูหน้าตาเราเศร้าๆนะครับหรือว่าเป็นคนขี้โมโหเป็นคนซึ่งทำงานได้ไม่ค่อยดีเหมือนแต่ก่อนถ้าเราได้รับฟังจาก เพื่อนฝูงหรือคนรอบข้างอันนี้เราก็ต้องกลับมาคิดนะครับแล้วก็มาดูเอ๊ะเราเนี่ยมีอาการดังกล่าวหรือเปล่าส่วนหลักการในเรื่องของการที่ จะดูแลทางด้านสุขภาพจิตก็เหมือนกับโรคทางกายนะครับ คือเราก็ต้องสังเกตตัวเองไปพบแพทย์สม่ำเสมอ แล้วก็ศึกษาหาความรู้ไปด้วย ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้าเราทำได้ปุ๊บเนี่ยก็เรียกได้ว่าเราก็เป็นผู้ช่วยแพทย์นะครับในการที่จะดูแลสุขภาพของเราได้อย่างดีทีเดียวครับ คุณผู้ชมครับ และก็ที่สำคัญนะครับ การที่เรามีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเนี่ยไม่ใช่ เป็นไปเพื่อการที่เราจะใช้ชีวิตแบบโดยที่ ไม่สนใจในเรื่องของสาระแก่นสารนะครับ โดยเฉพาะถ้าคุณผู้ชมเนี่ยอายุมากขึ้น คุณผู้ชมจะเข้าใจเลยนะครับว่าการที่มีทรัพย์สมบัติต่างๆมากมาย แต่ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรงเนี่ยก็ไม่มีประโยชน์ ดังนั้นการที่เรามีสุขภาพที่ดี การที่คุณหมอช่วยรักษาเราให้หายจากโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยก็เพื่อที่จะสร้างความดีนะครับ เพราะว่าการที่เราได้อัตภาพของการเกิดมาเป็นมนุษย์เนี่ยถือว่าโชคดีมากทีเดียว แล้วเมื่อเราได้สร้างความดีต่างๆมากมาย นอกเหนือไปจากการที่เราทำกิจวัตรประจำวันแล้วเนี่ย เมื่อเราสูงวัยขึ้น หรือเมื่อเราถึงวาระสุดท้ายแห่งชีวิตเนี่ยก็จะนำมาซึ่งความปลื้มใจสุขใจครับ เพราะในวาระแห่งนั้นแล้วเนี่ยทรัพย์สมบัติหรือว่าสิ่งของรอบตัวเนี่ยก็จะไม่มีค่านะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือความดีเท่านั้นที่เราได้ทำมาตลอดชีวิตจากการใช้ร่างกายนี้แหละครับ คือสิ่งที่เราจะปลื้มมากที่สุด ก็หวังใจว่าคุณผู้ชมเนี่ยก็จะได้พบกับความสุขในทุกวัย และก็โดยเฉพาะในบั้นปลายของชีวิตนะครับ
ก็ได้ทราบถึงคำแนะนำที่จะเตรียมพร้อมก่อนที่จะไปโรงพยาบาลกันแล้วนะคะ ก็หวังว่าจะช่วยให้คุณหมอนั้นวินิจฉัยโรคของคุณได้ง่ายขึ้น แล้วก็ทำการรักษาได้ดียิ่งขึ้นค่ะ แต่สิ่งที่สำคัญเหนืออื่นใดเลยนะคะ ก็คือการที่คุณดูแลตัวเองให้ดีอยู่เสมอ เพื่อที่จะไม่ต้องไปโรงพยาบาลจะดีกว่านะคะ สำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้ว พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
Body and mind. Body and mind. สุขกายสบายใจ Body and mind สุขกายสบายใจ